ครูหนุ่ยผู้พลาดท่าจากความเหงาทำผู้หญิงท้องเพียงเพราะอยู่ห่างไกลจากแฟนสาว
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไป
สวัสดีครับมาอยู่กับช่อง TheRaChannel อีกแล้วนะครับผมวันนี้ผมจะมาทำการ spoil หนังนะครับหนังที่จะพูดถึงในวันนี้นะคือเรื่องคิดถึงวิทยานั่นเองคิดถึงวิทยานะครับมีใครทราบบ้างสำหรับคนที่เคยดูคงจะรู้ดีว่าพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับได้เล่นในเรื่องนี้ด้วยไม่ใช่พระนางครับแต่เป็นนักแสดงสมทบรับบทเป็นครูหนุ่ยนะครับเป็นแฟนกับครูแอนซึ่งรับบทโดยพลอยเชอร์มานนะครับพระเอกของเรื่องก็คือบี้สุกฤษฎิ์นั่นเองวันนี้เราจะมาทำการ spoil หนังร้อยล้านเรื่องนี้กันนะครับแต่จะขอไปพูดถึง character ของพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์นะครับที่รับบทครูหนุ่ยว่าเขาเนี่ยมาเล่นอะไรในเรื่องนี้และเรื่องราวของเรื่องนี้เนี่ยเป็นไปยังไงนะครับเริ่มต้นเรื่องราวนะครับผมจากการที่ครูแอนนะครับแฟนของครูหนุ่ยเนี่ยถูกส่งให้ไปประจำอยู่ที่โรงเรียนบ้านแก่งวิทยาสาขาเรือนแพนะครับโรงเรียนเนี่ยตั้งอยู่กลางเขื่อนนะครับและมีภูเขากับพื้นน้ำเนี่ยห้อมล้อมนะครับห่างไกลความเจริญนะครับครูแอนเนี่ยจะได้หยุดแค่เสาร์อาทิตย์เท่านั้นและจะมีโอกาสได้เจอกับครูหนุ่ยเนี่ยเพียงแค่2วันทำให้เขาทั้งคู่เนี่ยมีปากเสียงกันบ่อยครั้งนะครับหลังจากที่ครูแอนไปประจำอยู่ที่โรงเรียนบ้านแก่งวิทยานะครับเธอก็ใช้ชีวิตอย่างลำบากแล้วก็มีปากเสียงกับครูหนุ่ยเพราะครูหนุ่ยเนี่ยอยากให้ย้ายกลับมาแต่ครูแอนนะครับผมต้องการที่จะเอาชนะผอ.ที่บังคับให้เธอเนี่ยลบรอยสักที่ข้อมือนะครับบอกว่าเป็นตัวอย่างที่ไม่ดีให้กับเด็กๆครูแอนเลยเถียงว่าแค่รอยสักเนี่ยมันวัดไม่ได้นะครับว่าจะเป็นครูที่ดีหรือไม่ดีเธอก็เลยถูกผอ.เนี่ยสั่งย้ายให้ไปอยู่ที่สาขาเรือนแพนะครับหลังจากนั้นเนี่ยเธอก็แพ้น้ำนะครับทำให้เกิดผื่นคันขึ้นที่แขนของเธอและเสาร์อาทิตย์เนี่ยเธอก็กลับมารักษาที่โรงพยาบาลโดยที่ก็ทะเลาะกับครูหนุ่ยเรื่องที่ครูหนุ่ยเนี่ยต้องการให้ครูแอนเนี่ยย้ายกลับมานะครับเพราะว่าครูหนุ่ยเนี่ยต้องใช้เวลาในการเดินทางจากตัวเมืองมาถึงที่สาขาเรือนแพเนี่ยเป็นเวลา6ชั่วโมงและได้เจอกันแค่เพียง2วันเท่านั้นทำให้ทั้งคู่มีปากเสียงจนถึงขั้นท้ากันเลิกนะครับและครูหนุ่ยเนี่ยก็ไม่ยอมง้อเมื่อเวลาผ่านไป1อาทิตย์นะครับและเป็นวันที่ครูแอนเนี่ยสอนครบ5วันครูแอนก็จะกลับมานะครับที่ฝั่งและครูหนุ่ยนะครับผมก็กลับมาง้อครูแอนโดยที่บอกครูแอนว่าไม่อยากให้ไม่มีครูแอนอยู่ในชีวิตเลยนะครับอย่างน้อยขอเป็นคนดูแลครูแอนเนี่ยแค่เสาร์อาทิตย์ก็ยังดีนะครับแต่เขาย้ำกับครูแอนแล้วว่าเขาเนี่ยอยู่คนเดียว5วันเขาเหงาจริงๆนะแต่ครูแอนเนี่ยก็ให้เหตุผลว่าอยู่ห่างกันจะได้คิดถึงกันนะครับหลังจากนั้นนะครับผมเมื่อครูแอนเนี่ยได้สอนเด็กๆไปเเรื่อยๆนะครับและได้รู้ว่าเด็กๆเนี่ยเขาไม่ได้มองอนาคตของตัวเองที่ไกลออกไปจากการเรียนหนังสือเพราะว่าบ้านของเขาเนี่ยขึ้นอยู่ในเขื่อนสภาพแวดล้อมและครอบครัวต่างๆนะครับผมเขาเนี่ยก็ทำการจับปลาเพื่อไปขายนะครับเด็กๆเนี่ยก็เลยมีความฝันในอนาคตเนี่ยว่าอยากจะจับปลาเหมือนพ่อกับแม่นะครับทำให้ครูแอนเนี่ยคิดว่าสิ่งที่ตัวเองเนี่ยสอนไปทั้งหมดเนี่ยมันไม่ได้ช่วยอะไรเลยมันไม่ได้ทำให้เด็กเนี่ยอยากพัฒนาตัวเองขึ้นและเขารู้สึกว่าสิ่งที่เขาทำไปเนี่ยมันสูญเปล่านะครับ เขาสอนเสร็จครบทั้งอาทิตย์นะครับผมเขาก็กลับมาเจอครูหนุ่ยและรู้สึกท้อนะครับผมแต่ก็ได้ครูหนุ่ยเนี่ยเป็นคนปลอบใจครูหนุ่ยเนี่ยเขาก็เลยพาครูแอนนะครับผมมาที่โรงเรียนที่ครูหนุ่ยเนี่ยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่นะครับครูหนุ่ยเนี่ยก็ชวนครูแอนให้มาสอนที่นี่นะครับบอกว่าที่นี่เนี่ยมีเด็กๆที่จะให้ครูแอนเนี่ยสอนอีกเยอะนะครับผมและครูหนุ่ยเนี่ยก็เซอร์ไพรส์ครูแอนด้วยการให้เด็กๆวงดุริยางค์นะครับมาเป่าเพลง Too Much So Much นะครับของพี่เบิร์ดธงชัยนะครับและขอครูแอนเนี่ยแต่งงานเลยทำให้ครูแอนนะครับผมเปลี่ยนใจที่จะสอนที่เรือนแพเนี่ยกลับมาสอนที่ตัวเมืองในโรงเรียนที่ครูหนุ่ยเป็นรองผู้อำนวยการอยู่นะครับแต่เมื่อครูแอนได้มาสอนจริงๆนะครับด้วยความที่ครูแอนเนี่ยเป็นคนลุยๆและต้องการสอนให้เด็กๆเนี่ยรู้ถึงการเรียนได้เข้าใจอย่างแท้จริงนะครับทำให้ครูแอนเนี่ยถูกตำหนิจากครูฝึกด้วยวิธีการที่ครูแอนเนี่ยสอนโดยที่ไม่ใช้ทฤษฎีนะครับและเธอเนี่ยก็ได้เถียงกับครูฝึกนะครับผมทำให้ครูหนุ่ยเนี่ยต้องตำหนิครูแอนต่อหน้าครูฝึกนะครับและเธอเนี่ยก็เดินหนีมาครูหนุ่ยก็บอกว่าให้เธอเนี่ยแยกแยะระหว่างเรื่องส่วนตัวกับเรื่องงานครูแอนก็เลยบอกว่าเขาอยู่ที่นี่ไม่ไหวนะครับเพราะว่าที่นี่เนี่ยมีกฎมากมายเธอต้องการสอนในแบบที่เธอเนี่ยต้องการที่จะสอนนะครับเธอขอครูหนุ่ยนะครับผมกลับไปสอนที่สาขาเรือนแพแต่ครูหนุ่ยบอกว่ามันจะเป็นแบบนั้นไปได้ยังไงเพราะว่าเรากำลังจะแต่งงานกันในอีก3เดือนครูแอนก็เลยยอมที่อยู่ที่นี่ต่อนะครับแต่เมื่อเวลาผ่านไปได้ไม่นานนะครับมีผู้หญิงคนหนึ่งนะครับผมตั้งท้องและมาหาครูแอนในขณะที่ครูแอนเนี่ยกำลังสอนอยู่ครูแอนเนี่ยได้รับฟังเรื่องราวที่สะเทือนจิตใจของเธอมากเพราะว่าเด็กในท้องนะครับผมกลับเป็นลูกของครูหนุ่ยและครูแอนเนี่ยก็เดินหนีไปนะครับผมโดยที่มาเจอกับครูหนุ่ยครูหนุ่ยก็พยายามรั้งครูแอนเอาไว้และบอกกับครูแอนว่าที่ทำไปทั้งหมดมันเพียงแค่คืนเดียวเท่านั้นและเขาก็เหงาในช่วงเวลาที่ครูแอนเนี่ยไม่อยู่กับเขานะครับแต่ครูแอนเนี่ยไม่รับฟังอะไรด้วยความเสียใจนะครับเธอจึงพยายามที่จะหนีครูหนุ่ยและกำลังจะขับรถหนีไปนะครับครูหนุ่ยเนี่ยก็ง้างประตูไว้ไม่ยอมให้ครูแอนเนี่ยไปนะครับครูแอนก็เลยถามครูหนุ่ยก่อนที่จะไปว่าถ้าผู้หญิงคนนั้นเนี่ยไม่มาบอกกับครูแอนเองหนุ่ยจะเป็นคนบอกครูแอนเองหรือเปล่าแล้วครูหนุ่ยก็เงียบไปไม่ได้พูดนะครับจนครูแอนเนี่ยปิดประตูรถและขับรถหนีออกไปนะครับครูแอนตัดสินใจที่จะกลับไปสอนที่สาขาเรือนแพ เพื่อจะหนีปัญหาทุกอย่างนะครับและในทุกเวลานะครับผมที่ครูแอนเนี่ยไม่ได้อยู่ไม่ได้สอนที่สาขาเรือนแพเนี่ยก็จะมีครูสองนะครับที่รับบทโดยบี้สุกฤษฎิ์เนี่ยเขาจะมาสอนที่สาขาเรือนแพนี้เอง ซึ่งจะเป็นคาบเวลาที่เมื่อครูแอนไม่อยู่ครูสองก็จะมาสอน เมื่อครูสองไม่อยู่ครูแอนก็จะเป็นฝ่ายกลับมาสอนแทนนะครับซึ่งเขาทั้งคู่เนี่ยไม่เคยเจอกันแต่จะรู้จักกันผ่านไดอารี่ที่ครูแอนเนี่ยเขียนเอาไว้ และเมื่อครูแอนกลับมาครูสองเนี่ยก็ได้เขียนไดอารี่ต่อจากครูแอนทำให้เขาเนี่ยรู้เรื่องราวจากไดอารี่แต่เขาเนี่ยไม่เคยเจอกันมาก่อนนะครับเมื่อถึงเวลาที่ครูแอนเนี่ยอยู่ที่โรงเรียนเรือนแพเนี่ยเป็นเวลา1เทอมโดยที่ไม่ได้ติดต่อกับครูหนุ่ยเลยครูหนุ่ยพยายามเขียนจดหมายมาง้อครูแอนอยู่ตลอดเวลานะครับและเมื่อปิดเทอมแล้วครูแอนก็ไม่ได้กลับบ้านครูหนุ่ยเนี่ยมาหาครูแอนที่เรือนแพเลยครับและมาง้อครูแอนนะครับผมครูหนุ่ยเนี่ยบอกว่าเขาจะทำทุกอย่างให้ถูกต้องเขาจะรับผิดชอบลูกของเขานะครับส่วนผู้หญิงคนนั้นนะครับเขาจะไม่ติดต่ออีกต่อไป และด้วยความที่ครูแอนเนี่ยยังรักครูหนุ่ยอยู่นะครับเธอเนี่ยจึงตอบตกลงครูหนุ่ยและจะกลับไปกับครูหนุ่ยนะครับผมทั้งคู่เนี่ยเลยคืนดีกันครูแอนเนี่ยเลยบอกลาเด็กๆ แล้วก็กลับไปกับครูหนุ่ยนะครับครูแอนนะครับผมได้เขียนไดอารี่ฝากถึงครูสองที่ครูสองเนี่ยกำลังจะกลับมาสอนที่เรือนแพอีกครั้งหนึ่งนะครับแต่ว่าไดอารี่เล่มนี้นะครับผมก็ถูกครูหนุ่ยเนี่ยหยิบมาเพราะคิดว่าครูแอนเนี่ยลืมเอาไว้ครูแอนเลยเปิดไดอารี่อ่านนะครับผมแล้วก็ในขณะที่รถของทั้งคู่เนี่ยได้จอดรออยู่หน้ารางรถไฟเพื่อให้รถไฟเนี่ยวิ่งผ่านไปก่อนครูแอนเลยเล่าให้ครูหนุ่ยฟังนะครับผมว่ามีครูอยู่คนหนึ่งเขาสอนเรื่องสมการเลขอยู่โดยที่โจทย์น่ะเป็นเรื่องของรถไฟเด็กๆที่เรือนแพนะครับผมเขาเนี่ยไม่เคยเห็นรถไฟมาก่อนครูคนนั้นนะครับเลยเอาเรือพ่วงกับบ้านเรือนแพนะครับแล้วก็ขับไปเพื่อให้เด็กเห็นว่ารถไฟเนี่ยมันพ่วงกันแบบนี้ครูแอนเนี่ยก็เลยถามครูหนุ่ยว่าคิดว่าครูคนนั้นเนี่ยเขาเป็นยังไงครูหนุ่ยก็เลยตอบครูแอนว่าครูคนนั้นเนี่ยเขาก็ไฟแรงดีครับแต่ว่าลองคิดดูว่าถ้าห้องเรียนนั้นน่ะมีเด็กนักเรียนสัก50คนและครูคนนั้นเนี่ยเขาจะไหวหรือเปล่าและครูแอนก็บอกว่ารู้ไหมถ้าเป็นแอนเองแอนก็จะใช้วิธีการนั้นเพื่อสอนให้เด็กๆเข้าใจครูหนุ่ยก็เลยถามว่าหมายความว่ายังไงที่พูดมาทั้งหมดคือต้องการที่จะสื่อถึงอะไรนะครับครูแอนก็เลยบอกว่าเพราะว่าเราทั้งสองคนเนี่ยไม่เคยเข้าใจกันเลยมีความคิดที่แตกต่างกันเราสองคนเนี่ยถึงไม่ควรอยู่ด้วยกันนะครับเป็นการบอกเลิกครูหนุ่ยอีกครั้งหนึ่งและครั้งนี้จริงจังมากนะครับเป็นครั้งสุดท้ายครูแอนนะครับผมเลยกลับไปที่บ้านเรือนแพอีกครั้งหนึ่งเพื่อหวังว่าจะได้เจอกับครูสองนะครับและเธอก็ได้พบกับครูสองจริงๆอันนี้ก็เป็นเรื่องราวของเรื่องคิดถึงวิทยานะครับหลายๆคนอาจจะจำไม่ได้หรือไม่เคยดูนะครับผมเพราะว่าหนังเรื่องนี้นะครับผมเราจะรู้ว่าตัวละครหลักนะครับผมมีแค่บี้สุดกิจกับพลอยเชอร์มานส่วนพี่เวียร์ ศุกลวัฒน์เนี่ยรับบทเป็นนักแสดงสมทบนะครับผมจะโผล่มาฉากใหญ่ๆเนี่ยอยู่ประมาณ3ฉาก 60% ของหนังได้นะครับสำหรับใครที่อยากดูก็ไปหาดูกันได้นะครับผมใครอยากให้ spoil หนังเรื่องอะไรอีกนะครับผมก็ลองคอมเมนต์กันเข้ามาดูนะครับเนื้อหาตรงไหนผิดพลาดประการใดนะครับขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยละกันอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กันด้วยอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อๆไปคลิปนี้ขอสัก10,000ไลค์แล้วกันนะครับขอบคุณมากไปแล้วครับครูหนุ่ยผู้พลาดท่าจากความเหงาทำผู้หญิงท้องเพียงเพราะอยู่ห่างไกลจากแฟนสาว
จะมีบ้างไหมที่เธอจะคิดถึงคนอย่างฉัน จะมีบ้างไหมที่เธอ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อไม่ให้พลาดคลิปต่อไป